โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมของ Minecraft ครับผม กับในซีรีส์ที่มีชื่อว่า Tensura Mod นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 5 6 สักคลิปหนึ่งนะครับผม โอเค มา คือถามว่าทำไมผมถึงมาเปิดคลิปแบบแปลกๆอีกแล้ว คือต้องเกริ่นไว้ก่อนนะ คือผมอะได้เอาของไปเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ ผมก็เพิ่งมาเอาลาวาไปเมื่อกี้เนี่ย นะครับ แล้วผมก็ได้ skill นึงมา เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ ซึ่ง Black Flame นี้น่าจะยังใช้ไม่ได้มั้ง ยังใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรสักอย่างก่อนเนี่ยแหละฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะสามารถทนลาวาได้ไหม น้ำแถวนี้ไหม โอเค โอเค ลาวาเจ้าปัญหาของผม ผมสามารถทนมันได้แล้ว คือ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ ผมอะตายเพราะลาวาเยอะมากเลย มืดแล้ว โอเค ผมนอนละ ครับ โอเค มา คือผมอะตายเพราะว่าไอ้ลาวาเนี่ยเยอะมากเลยนะ ซึ่ง อันนี้คือปล่อยไฟงี้เหรอ ไม่เห็นเท่เลย เดี๋ยวนะ ผมเปลี่ยนเป็น skill เดิมก่อนนะครับผม ไหนอะผมหาไม่เจอ ผมหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย Black Lightning เหรอ อันนี้ไง ส่วนอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะผม Black Flame โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม ก็เรื่อยๆนะครับผม ผมก็ได้ลง Windows ใหม่นะ ถ้าสมมติว่า คลิปหน้าๆเนี่ย ผม กลับไปใช้ Windows 10 ก็ไม่ต้องไปสงสัยนะครับ ผมได้ย้อนกลับไปใช้ Windows 10 นะ เพราะ Windows 11 เนี่ยมัน บั๊กค่อนข้างเยอะนะผม Windows 11 เนี่ยมันเอ๋อมากเลย ผมก็เลยกลับมาใช้ Windows 10 นะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับผมกลับมาใช้ Windows 10 อะ หมู่บ้าน Villager อีกแล้ว ผมต้องเจอหมู่บ้าน Villager แบบว่าทุกครั้งหรือว่าทุกคลิปเลยนะเนี่ยที่ผม เล่นเกมเนี้ย แบบอัดคลิปนะ เจอจนเบื่อครับผม แต่ว่าเจอไม่แบบว่าไม่มี blacksmith นี่ผมก็ไม่เอานะ ผมไม่ชอบ ผมอยากได้ blacksmith เผื่อมีเพชรให้เราปล้น ผมขี้เกียจลงเหมือง ผมโคตรขี้เกียจลงเหมืองเลยอะ แล้วที่สำคัญนะ นรกเนี่ยมันไม่มีด้วยนะ อ๋อ แล้วก็นะครับผมแจ้งข่าวสารนะผมสำหรับคนที่ใช้ Minecraft ID แท้นะ อย่าลืมไป รวม Mojang Account กับ Microsoft Account นะ เราก็จะได้ผ้าคลุมเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมไป รวมนะ ถามว่ารวมยังไงก็ ใน YouTube น่าจะมีสอนอยู่นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่บอกว่าตัวเองยังไม่ได้โอนเนี่ยก็ อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเขาจะส่ง ให้โอนเมื่อไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ผู้โชคดีมั้ง นะครับสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ได้โอนเนี่ยเขาบอกว่าอนาคตเนี่ย จะเล่น Minecraft ไม่ได้นะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม แต่ถ้าใครโอนแล้วก็ ดีใจด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครสมัครในปี 2 ปีนี้เนี่ย ก็อาจจะได้เป็น Microsoft Account กันหมดแล้วนะ ก็ไม่น่าจะได้เป็น Mojang Account แล้วนะ ตอนนี้นี่ก็ ยังหาอะไรดีไม่เจอเลยนะเนี่ย โอ้โห ผมเจอต้นไม้ใหญ่อีกแล้ว เราจะเข้าไปดีไหม ผมอยากลองเข้าไปทุกคน ไป คือ ไหนๆตรงนั้นมันก็ออกทะเลแล้วอะใช่ไหมล่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรแล้วผมค่อยตัดออกก็ได้นะครับผม โอเค ผมจดพิกัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อมาจะได้มาทางนี้เนาะ จะได้ไปต่อได้เลย โอเค เอ้ย ได้สูตรครับใหม่ what the โอเค ไป เราไปอีกรอบ ฮะ what the เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาปรับเปลี่ยนใหม่เหรอครับ โอ้ ว้าว ผมคิดถูกจริงๆนะเนี่ยที่ผมเข้ามาเนี่ย โอเค โอ้ เราไม่ควรที่จะมาสู้กับไอ้ตัวนี้ แบบจริงจังด้วย ของทุกอย่าง หายหมดเลย หายแบบจริงจังด้วยนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเรา มาเจอกันอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผม เมื่อกี้ผมก็ฆ่ามันได้เรียบร้อยแล้วนะ โห กว่าจะฆ่ามันได้เนี่ย ก็นะครับ ถ้าฆ่ามันได้ตัวนี้ก็จะเปิดนะ โอเค ไหนลองดูซิ มันจะให้อะไรเรา ปั๊บ ปึ๊บ ยังมีอีกเหรอ โอ้โอ โอ้โอยังจะมาอีกเหรอ ออกไปที ออกไปที โอเค ต้องรีบขึ้นไปนะ โอ้ ตายอีกแล้ว โอเคทุกคน ผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวโอ้ ผมมันใกล้จะตายแล้ว โอเค สวย โอเค โอ้ย เกือบไป เกือบไปนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่า เราจะได้อะไรนะ ฮะ เดี๋ยวนะ อ้าว คือผมไม่ได้อะไรเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วผมพยายามต่อสู้เพื่ออะไรนะโห เกาะผมแตก เยอะมากเลย โอ้ย เดี๋ยวมันมีนี่เกิดนี่นะ โอเค ผม จะได้อะไรอ่ะ What the ผมพยายามไปเพื่ออะไรวะเนี่ย สู้กับพวกนี้ยังมีสาระกว่าเลยนะ <laughs> สู้กับพวกนี้ยังมีสาระกว่าเลยนะทุกคน อะไรก็ไม่รู้ โห ผมเสียเวลาไปนานมากเลยนะ โอ้โคตรแย่ มันแย่จัดๆเลยอะ แบบว่าผมก็สู้ตั้งนานอะ ผมวิ่งไปวิ่งกลับเนี่ยเกือบชั่วโมงนะทุกคน โอเค ทะเลอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ มาเจอกันใน เมื่อผมเจออะไรดีๆนะ โอเค บ๊ายบาย โอเคทุกคน คือเมื่อกี้ผมว่ายน้ำหานานมาก แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมเจอไบโอมที่ผมเกลียดที่สุด โอ ตาย ตายแล้ว ผมนี่มันดวงไม่ดีจริงๆเลย แต่ว่า ก็ช่างมันเถอะนะผม ไม่แน่หรอก ผมอาจจะเจออะไรดีๆในไบโอมนี้ก็ได้นะ ขอให้มันดีๆอ๋อแล้วก็ ผมได้พวก skill อะไรพิเศษมาด้วยนะ เป็น skill ที่แบบว่าตอนผมมาเล่นนอกรอบนะผมได้มานะผมก็จำไม่ได้แล้วผมฆ่าอะไรได้เหมือนจะ ฆ่าค้างคาวหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจ ไอ้ค้างคาวที่มันชอบมาตอดเราอะครับ ไอ้ที่ไม่ใช่ค้างคาว Minecraft นะ มันเป็นไหมค้างคาว mod อะค้างคาวแบบแวมไพร์อะ ผมได้ skill ใหม่มาด้วยนะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูไม่รู้ผมจะเจอหรือเปล่า คือผมว่าจำไม่ได้แล้วมันอยู่หมวดไหนอะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ยังไม่ใช่นะครับผม มันคืออะไรนะ นี่ไงอันเนี้ยนะครับผมเนี่ยผมได้ไอ้พวกนี้มานะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมว่ามันปลดล็อกยังไงนะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม เลเวลผมก็หายโอ้ตาย ตายแล้ว ไหนลองดู skill ใหม่อีกทีซิว่าผมมาลงน้ำได้เอ้ยลงลาวาได้หรือเปล่านะ ผมนี่รักเลยนะถ้าแบบว่าผมลงลาวาผมไม่เป็นไรเนี่ยโอ้ ผมนี่รักเลย ก็มาดิครับ แต่นะผมปรับ นี่ไง ว่าแล้วผมถึงไม่ชิน ปกติผมจะปรับเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะ มันจะได้มุมมองที่แบบว่ากว้างมาก ออกไปเลยตัวน่าเกลียดไอตัวเนี้ยผมไม่ชอบเลยอ่ะผมได้ยินเสียงมันแล้วผมแบบขนลุกมากเลยอ่ะ ผมแบบว่าขนลุกแบบ แบบเฮ้ย อีอะครับแบบ ผมเกลียดเขาอะผมเกลียดมันอะ เอาแย่เหรอต้นไม้นี่แย่เหรอ โลทิ้งได้ไหม เจอง่ายไปอะ ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างในต้นเนี้ย อะไรที่มันเกี่ยวกับสปิริตอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้ว่ามีคำสั่งอะไรเกี่ยวกับสปิริตหรือเปล่า เฮ้ย สปิริตคืออะไรอ่ะ คืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน มันไม่บอกเราเลยนะว่ามันทำอะไรได้ เนี่ยดูหน้าตามันดิ ถ้าหน้าตามันน่าเกลียดขนาดนี้ผมจะไปแบบโอ้ ผมเกลียดมากเลย มันหน้าตาโคตรน่าเกลียดอะ โอ้ยแหลกอะไรไม่รู้อะ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์อีกแล้ว เนี่ย เวลาผม อัดคลิปอะผมเจอเยอะมากเลยหมู่บ้านวิลเลจเจอร์อะ หวังว่าถ้าผมเปิดซีรีส์ Survival เนี่ย ผมจะเจอหมู่บ้าน NPC แบบนี้นะ เป็นซีรีส์ Survival ปกตินะครับ แล้วก็ผมวางแผนว่าผมอยากจะเปิดซีรีส์ Stardew ใครที่อยากดู Stardew ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมซื้อมาตั้งนานแล้วผมยังไม่ได้เล่นเลย ผมเสียดายอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะ ทำคลิปก็แล้วกันอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ว่าไม่รู้นะว่า ทุกคนอยากดูหรือเปล่านะ มันอะไรตรงนั้นอ่ะ โอเค NPC เราขอโทษ เราโยนทิ้งนะ นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่า อยากจะให้ผมเล่น Stardew ก็ลองขอมากันได้นะครับ ลองบอกมากันได้นะครับผม คอมเมนต์มาเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไม่ลงซ้ำกับ Minecraft Series อันนี้แน่นอนนะครับ ก็อาจจะลงแบบว่า วันเสาร์อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่นับรวมกับคลิปพิเศษนะ ไม่เจออะไรเลยนะเนี่ย ผมวิ่งมานานมากแล้วเนี่ย แบบว่าโคตรนานนะผมทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นมั้งเนี่ย เพราะว่า มันไม่เจออะไรเลยอะนอกจากผมเข้าไปต่อสู้แล้วก็ตาย ที่ผมไม่ได้ตัดมาให้ดูอะเพราะว่า ผมตายบ่อยเกินนะเดี๋ยวจะแบบจะรำคาญกันนะ ผมก็เลยตัดมาทีเดียวเลยนะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูฉากต่อสู้อะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอะผมตีได้ทีหนึ่งมันก็ผมก็ตาย ผมตีได้ทีหนึ่งแล้วผมก็ตาย เนี่ยดูดิจนดาบผมแบบ แทบจะพังเนี่ย มันอึดมากเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมตีมันโดนหรือว่ามันตีผมจนมันเลือด ลดก็ไม่รู้นะ เราก็ต้องแบบว่าหา อะไรดีๆนะ คือผมก็ไปเห็นเขาทำซีรีส์100วัน ผมอยากรู้จริงๆนะว่าเขาอะ เล่นไปไกลขนาดนั้นได้ยังไง ผมเนี่ยยังมัวแต่หมกมุ่นการ หา นู่นนี่นั่นอยู่เลยอะ เนี่ยจนจบจนจะวันที่100แล้วเนี่ย วันที่76แล้วเนี่ย พระเจ้า ผมยังไม่เจออะไรเลย หรือว่าตอนช่วงต้นเกมเขารีบหรือเปล่าก็อันนี้ไม่รู้นะแบบว่า speedrun อะไรเงี้ยนะครับ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็เป็นสายชิวๆเจออีกแล้วเห็นไหม นี่ผมขอฆ่าตัวนี้แล้วกันเพราะว่า มันจะกัดผมอะเจออีกแล้ว ดีเลยนะครับต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ ผมจะได้แบบว่าถัดได้ ก็นะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงผมจะดังจะเบายังไงนะ ปึ๊บเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรดีๆเลยนะ เพราะเพิ่งลง Windows เสร็จก็มาอัดเลยนะครับผม โอเค ยังไม่เจออะไรดีๆเลย มันแทบจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกคน อ๋อแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนโหวตนะก็คือ ทุกคนคิดว่าผมควรที่จะจบซีรีส์นี้นี่ เอ้ย ซีรีส์นี้นะ โอ้ย อะไรของผมเนี่ย ผมควรที่จะจบซีรีส์นี้ไว้เพียงเท่านี้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรให้ไปต่อแล้วนะครับ คือมันก็มีอ่ะแต่ว่ามันหายากนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากให้ดูต่อก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็มี2คำถามนะ ก็คือ1เนี่ยอยากจะให้ซีรีส์นี้อยู่ต่อหรือเปล่า แล้วก็2นะครับอยากให้ผม cast Stardew หรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์ตอบคำถามกันมาได้นะ ผมให้สิทธิ์ทุกคนเลือกเลยนะ ว่าอยากจะให้ cast Stardew หรือเปล่านะ ส่วน Minecraft ก็อาจจะยังมีปกตินะครับผมแต่ว่าถ้าไม่เอาซีรีส์นี้แล้วเนี่ย ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนนะครับผมเป็น Minecraft แบบอื่นแทนนะ ไม่แน่ก็อาจจะเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดแบบธรรมดานะแต่ว่า ก็คงจะไม่นะครับผม เพราะว่ารอ 1.18 มานะ ประมาณเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มันยังไม่ได้มีอะไรให้ผม ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่ามันยังแบบว่าปกติดีอะ ถ้าแบบอยู่ดีบอสตัวใหญ่โผล่มาอะไรเงี้ยคาร์ดิบริสหรือไม่ก็วินโดล่าอะไรเงี้ย มีไหมวะ <laughs> ประมาณเนี้ยนะผมถ้ามันโผล่มาแล้วแบบให้เราสู้เนี่ย แล้วแบบว่ามันอาจจะแค่อึดแต่ว่าตีไม่แรงเนี่ยผมคิดว่าผมชอบแน่นอน มันต้องสนุกมากๆแน่นะครับ ก็ มันไม่ได้มีอะไรแล้วแฮะ เดี๋ยวลองดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าวันนี้ก็ได้ไปแค่สำรวจ ไอ้ ต้นไม้ยักษ์นั่นนะ แต่ก็ดีนะครับผมที่ โอ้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 ไม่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  ไม่ไม่ไอหมาพวกนี้ทำไมมันถึงกัดผมอะ What the What ทำไมมันถึงกัดผมอะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ยังไม่ได้ไปฆ่ายังไม่ได้ไปตีมันเลยนะ โอเค ก็คงจะกอบกู้ของคืนไม่ได้นะ ตัวของมันไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับ เดี๋ยวเพชรก็ค่อยไปลงเหมืองหาใหม่ มั้งนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คงอาจจะลงจนได้ full diamond อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมค่ายค้างคาวพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยนะครับผมแล้วผมก็ได้ skill นั้นมานะ โอเค คลิปนี้ก็ตายไป ตายอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับผม <laughs> ก็มีแต่ตายอย่างเดียวเลยอะคลิปเนี้ย รู้สึกว่า น่าจะถึง จุดตันแล้วมั้งนะผมสำหรับในซีรีส์นี้ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่ามันจะไปต่อยังไงนะ เพราะว่าผม ไม่ค่อยเข้าใจกับไอ้ mod นี้เท่าไหร่คือ ถามว่าอนิเมะหรือว่ามังงะเนี่ย ผมได้ตามไหมผมก็ตามนะ แต่ว่า เหมือน mod นี้เขายังไม่มีวิกิที่แบบอ่านจริงๆจังๆ ให้ นะครับ แบบว่า skill เอามายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันแค่บอกว่าใช้ skill Predator หานะผมก็ไม่รู้มันจะหายังไง นะครับ แล้วก็อัตราการเกิดอะไรยังไงพวกเนี้ยเขาก็ไม่ได้บอกเลยนะ คือจะให้ผมเดินไปโอ้โหเดินจนสุดขอบโลกผมไม่รู้ผมจะเจอหรือเปล่าอ่ะ นะครับ ก็ ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะผม โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ผมก็ไขข้อสงสัยผมได้แล้วว่าถ้าผมฆ่าไอตัว ที่มันอยู่ในต้นไม้นั่นน่ะผมจะได้อะไรสรุปก็คือยังไม่ได้อะไรนะผม ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปก่อนๆน่ะที่เขาบอกว่า มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับผมในระบบตรงนั้นน่ะแต่ผมก็อยากจะเข้าไปดูเฉยๆนะอ๋อ ก็นะ ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาเจอกันใหม่กันในคลิปหน้าครับผม อาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ก็ได้นะ Peace out.